สวัสดีจ้าพี่น้อง มาเข้าสู่วันเช้าวันพฤหัสเนาะค่ะเนาะ เช้าวันพฤหัสก็วันสุดท้ายที่มาเที่ยวเรือเนาะค่ะ เรือกำลังจะขับยิงตรงกลับไปที่เมืองบาร์เกน ไปถึงบาร์เกนตอนบ่ายโมง บ่ายโมงแล้วอีนางกับพ่อใหญ่ก็จะต้องขับรถออกเนาะค่ะเนาะ แต่ตอนนี้ก็เป็นเวลา 9 โมงแล้ว เมื่อคืนนอนแซบนอนนัวพี่น้องเอ้ย นอนแซบนอนนัวอีหลี เมื่อคืนนี้บ่ได้ออก กินอาหารค่ำแล้ว 2 ทุ่ม 2 ทุ่มกว่าก็ลงไปซื้อของช้อปปิ้งอยู่ช็อป อยู่ที่เรือนี่แหละ มันจะมีช้อปปิ้ง มันจะมีซูเปอร์มาร์เก็ตอยู่เนาะค่ะเนาะ แต่เขาจะเปิดเป็นเวลา เมื่อคืนนี้ก็ไปซื้อ <laughs> เมื่อคืนนี้ก็ไปซื้อของกับพ่อใหญ่หน่อยหนึ่ง ซื้อบ่หลายดอกพี่น้อง เพราะว่าบ่ค่อยอยากที่จะใช้เงินหลายกันนะ ก็ไปซื้อกันหน่อยนึงแล้วกลับมา กลับมากะว่าจะกลับมาพักผ่อน ต่างคนต่างเหนื่อย ต่างคนต่างกินอิ่ม พ่อใหญ่นี่อิ่ม กินอิหยังต่อบ่ได้แล้ว ดื่มต่อก็บ่ได้ <laughs> กินอาหารบุฟเฟ่ต์ถามว่ากินหลายบ่ มันบ่ได้กินหลายเด้พี่น้อง บ่ได้กินหลาย แต่ว่ามันอิ่ม มันจุก บ่เข้าใจคือกันเป็นหยัง กินอาหารบุฟเฟ่ต์ยามใดเป็นแบบนี้ตลอด รู้สึกว่ากินได้แค่น้อยเดียวแล้วมันอิ่ม มันจุกแหม เออ บัดนี้นี่ขึ้นมาพักผ่อน พักผ่อนนั่งตัดต่อคลิปเนาะ ตัดต่อคลิป ตัดต่อไปตัดต่อมา เอาง่วงนอนเมื่อย บ่อยากไปแล้ว พ่อใหญ่เพิ่นก็เมื่อยคือกัน บ่อยากไปคือกัน ก็เลยนอน นอนแต่ 3 ทุ่ม 3 ทุ่มครึ่ง นอนยิงยาวยัน 6 โมงเช้าพี่น้องเอ้ย ยิงยาวยัน 6 โมงเช้าเลย ได้ที่ตื่นนี่ เพราะว่าได้ยินเสียงกัปตันเขาประกาศตามสายเนาะค่ะเนาะ เพราะว่า 6 โมงเช้า ตอนช่วงประมาณ 7 โมงนี่ เรือจะเทียบท่าที่สตาวางแง คนที่สิลงที่สตาวางแงจะต้องตื่น จะต้องเตรียมตัวไปรอสแตนด์บายอยู่เทิงรถแล้วจั่งซี้นะ เพื่อที่จะรอเตรียมขับรถออกที่เมืองสตาวางแงเนาะค่ะ อันนี้อีนางก็ตื่นตอนนั้นมาแป๊บหนึ่งแล้วก็หลับต่อ หลับต่อแล้วก็ตื่นมาสายๆ แหน่จักหน่อยพี่น้องค่ะ ก็ได้ล้างหน้าแปรงฟัน ยังบ่อาบน้ำเลย อีนางอาบน้ำ อีนางบ่อาบน้ำตอนเช้ามื้อนี้เนาะค่ะเนาะ เพราะอีนางอาบน้ำแล้ว เหลือพ่อใหญ่ เดี๋ยวพ่อใหญ่เพิ่นสิรอลงไปกินอาหารเช้าก่อน อาหารเช้าอยู่เทิงเรือนี่แหละ อาหารเช้าก่อน อาหารเช้าไม่ฟรีเนาะค่ะเนาะ อาหารเช้าต้องซื้อ ไปกินอาหารเช้ากินกาแฟก่อน แล้วเราก็จั่งกลับมาอาบนงอาบน้ำ แล้วก็เตรียมตัวขนของเก็บของออกไปกัน อีนางมีอันโบรชัวร์ 200 โครน 200 โครนเดนมาร์ก ที่ว่าไปเล่นบิงโกกันได้อะนะ ไปเล่นบิงโกกันชนะรอบสุดท้ายพี่น้อง ชนะรอบที่ 3 ก็ได้บัตรกำนัลมา 200 โครน เดี๋ยวจะเอาอันนี้แหละไปแลกอาหารเช้ากิน อีนางบ่กินดอกอาหารเช้าอยู่นี่ อีนางสิกินมาม่านี่ อีนางสิให้พ่อใหญ่กินอาหารเช้า แต่อีนางจะลงไปกินกาแฟ ไปกินคาปูชิโน่ อีนางมักกินคาปูชิโน่ โอ้ย ปวดหลังพี่น้องเอ้ย ปวดหลัง มื้อวานนี้นั่งรถเบิดมื้อค่ะ นั่งรถเบิดมื้ออีหลี นั่งเบิดมื้ออีหลีมื้อวานนี้ แล้วก็มานอนปวดหลังมากเลย แต่ว่านอนแสบนอนนัวอีหลี บ่ตื่นกลางดึกเลย กินวิตามินผม เดี๋ยวอีนางต้มน้ำก่อน อีนางสิกินมาม่า สิกินมาม่า ช้อนบ่มี <laughs> ช้อนอีนางเอาไปไว้ในรถแล้ว เมื่อวานนี้เอาสลัดไปกิน แล้วบ่ได้เอากลับคืนมา บ่ได้เอาขึ้นมานำ อยู่ในรถ โอ้ย เงือดเด้บัดนี้ บ่ได้กินหัวมันละ ลงไปกินอาหารเช้านั่นละ โอ้ หาปอบมาไง อุตส่าห์ต้มน้ำเลยนะ บ่เป็นหยัง ลงไปข้างล่างก็ได้วะ บ่ต้องกินบัดนี้ <laughs> คักหลาย เงือดเจ้าของ เป็นโอรีโอก็ได้ ผมก็หล่นบ่เซาคือกันเด้อ ไอ้ผ้าปูที่นอนเป็นสีขาวแม่นบ่ ผ้าปูที่นอนเป็นสีขาวเนาะ ตื่นมานี่ผมหล่นเต็มอาญาอยู่พี่น้อง นอนสองคืน เดี๋ยวพนักงานเดี๋ยวเขาจะเข้ามาทำความสะอาดเนาะค่ะ เข้ามาทำความสะอาดตอนที่เรือเทียบท่า ตอนที่อีนางกับพ่อใหญ่พากันออกไปแล้ว อันนี้เป็นโซฟานั่ง ยกขึ้นไปก็เป็นโซฟานั่ง เขาจะเข้ามาทำความสะอาด ก็บ่ต้องเก็บอิหยังให้เรียบร้อยดอกพี่น้อง ก็เก็บของของเฮาออกแค่นั้นจ้ะ เก็บขยงขยะมาถิ่มให้เป็นที่ สรุปแล้วกลับมากินอยู่ห้องคือเก่าน่ะพี่น้อง ไปเอาอันส้อม <laughs> ไปขอยืมส้อมเขามา เพราะว่าอาหารเช้าข้างล่างมันบ่เป็นตากิน บ่เป็นตาแซ่บ สู้มาม่าอีนางก็บ่ได้ ก็เลยกลับไปกินมาม่าอยู่ห้อง เดี๋ยวพ่อใหญ่เพิ่นสิอาบน้ำ ตอนนี้เพิ่งจะ 9 โมงกว่า แล้วเดี๋ยวตอน 10 โมงเดี๋ยวสิลงไปซูเปอร์มาร์เก็ตอีก บ่รู้ว่าพ่อใหญ่เพิ่นสิไปซื้อหยัง อีนางว่าสิไปเบิ่งลิปจักหน่อยหนึ่งพี่น้อง ลิปทาปาก เอ้ย ยังติดกาก อีนางสิไปเบิ่งลิปทาปากสักแท่งหนึ่ง เชื่อบัตรกำนันเนี่ยเดี๋ยวไปแลกซื้อ อีนางพกกาน้ำร้อนมาเองเลย พกมาจากบ้าน เพราะว่าในห้องนอนธรรมดาเขาบ่มีกาน้ำร้อนให้ดอก แล้วก็จำบ่ได้ว่าในห้องสูทที่ว่าเฮาจ่ายเงินซื้อห้องสูทห้องใหญ่ บ่รู้ว่าเขามีกาน้ำร้อนให้บ่ แต่ว่ามีเครื่องดื่ม เฮ้ย มื้อนี้เส้นมาม่าสุกอยู่ มื้อนี้น้ำร้อนอยู่ <laughs> เมื่อวานกินมาม่าเส้นก็บ่ค่อยสุก คนเขามาทำความสะอาดก็กลิ่นหอมห่วยๆ เด้อบัดทีนี้ ร้อน เสียงพ่อใหญ่อาบน้ำ มาม่าครับ ไปไสมาไสเนี่ยสะดวกสำบาย ขอแค่มีที่ต้มน้ำร้อน แต่ว่าเสียอย่างหนึ่ง มันบ่มีช้อนมาให้ในตู้ แต่ว่าบางยี่ห้อสิมีช้อนมาให้ บางอันก็บ่มี บางทีลูกค้าเขาบ่รู้จั่งซี้ เขาอยากจะไปเที่ยวไปแคมปิ้งจั่งซี้ ไปต้มมาม่ากินเอา บ่มีช้อนพี่น้อง เมื่อวานไปกินอาหารบุฟเฟ่ต์ อาหารบุฟเฟ่ต์คือกันกับมื้อแรกเลยพี่น้องค่ะ บ่มีหยังเปลี่ยนแปลง คือกัน เมนูคือกันเลย ดีที่ว่าเอาน้ำจิ้มซีฟู้ดไปเมื่อวานเนี่ย มีแต่คนมอง พนักงานเก็บ ย่างเก็บถ้วยเก็บชามเก็บแก้วอะนะ ย่างเก็บตามโต๊ะที่ลูกค้าเขากินเสร็จแล้วนะ เขาก็มอง เอ้ย มันเอาหยังวะ <laughs> สนใจมันดอก แซ่บ มีน้ำจิ้มซีฟู้ดอันเดียวคือแซ่บหมดเลย แซ่บทุกอย่าง กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ด เมี่ยง